ปัจจุบันนะครับ การที่เราจะเลือก กล้องวงจรปิดสักตัวหนึ่งสำหรับติดในบ้านเรานะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกกล้องเป็นชุดเหมือนสมัยก่อนนะครับ เราติดกล้องแค่ตัว2ตัว เราก็สามารถ ดูแลทรัพย์สิน ดูแลความปลอดภัยของบ้านเราได้แล้วนะครับ แต่กล้องไอตัว2ตัวเนี่ย เวลาที่เราจะเลือกแต่ละครั้งเนี่ย มันมีรายละเอียดมากมาย กล้องก็ออกมามากมายหลายรุ่น รุ่นไหนจะเหมาะกับเรา ต้องการกล้องใช้ภายนอกนะครับ แต่ว่าเรามีความต้องการที่หลากหลาย กล้องรุ่นไหนล่ะจะตอบโจทย์ อยากให้มีระบบเตือนภัยด้วย เราอยู่คนเดียว บ้านไม่ค่อยมีใครอยู่ อยากให้คนอื่นได้ยินด้วย จะได้ช่วยดูให้เรา มาดูตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้องวงจรปิดของ Vstarcam นะครับ รุ่น CS668 นะครับ รุ่นนี้เป็นกล้องใช้งานภายนอกแบบ Speed Dome นะครับ ผมแขวนไว้ให้ดูด้านขวามือผมแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นกล้องใช้งานภายนอกนะครับ ตัว body เป็นพลาสติก ABS นะครับ ดังนั้นถ้าเราติดตั้งเนี่ย ถ้ามีจุดที่มันกำบังฝนกำบังแดดได้สักนิดหน่อย มันจะยืดอายุการใช้งานของตัวกล้องนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์เบื้องต้นกันว่า เมื่อเราสั่งกล้อง CS668 มาแล้วเนี่ย ทาง Vstarcam ให้อะไรเรามาบ้าง กล้อง Vstarcam CS668 นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวคู่มือนะครับ คู่มือมาตรฐานของ Vstarcam เป็นสีฟ้านะครับ อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ แต่ให้ดูว่าตอนนี้ มันเป็นคู่มือฉบับสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไดอะแกรม แสดง จุดต่างๆของตัวกล้องและก็การเชื่อมต่อ นะครับ มี ตัวจุกกันน้ำของสายแลน กรณีที่เราใช้สายแลนแบบเปลือยไปส่งไปที่ตัวกล้องเลยก็ต้องใช้จุกกันน้ำตัวนี้นะครับ ชุด ฮุกชุดน็อต ให้มาด้วยนะครับอะแดปเตอร์นะครับเป็นแบบแขวนนะครับอยู่นี่ตัวสีขาว นะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับมีเสาอากาศสองข้างนะครับ ด้านบนของตัวกล้องจะเป็นจุกสีแดง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของตัวกล้องกัน ตอนนี้ผมจะ จำลองวิธีการทำงาน แล้วก็จะ set up กล้องให้ลูกค้าดูด้วยนะครับว่า เมื่อเรา set up กล้องเนี่ย เสร็จแล้วกล้องทำงานอย่างไร นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้ การเชื่อมต่อแบบสายแลนนะ ผมจะเชื่อมต่อโดยการ ใช้ Wi-Fi แบบ 100% เลยนะครับ เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กกล้องนะครับ รอกล้องส่งเสียงร้องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่โทรศัพท์มือถือของเราเพื่อทำการ เชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ กรณีนี้ลูกค้าต้องมี Wi-Fi บ้านด้วยนะครับ เมื่อกล้องร้องนะครับ กล้องมันจะปล่อย Wi-Fi Hotspot ของตัวมันออกมา ให้เราเอามือถือเข้าไปเชื่อมต่อก่อนนะครับ ผมทำการเชื่อมต่อ เดี๋ยวหา Wi-Fi กล้อง พอเจอ Wi-Fi กล้องแล้วผมเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องเลยนะครับ Wi-Fi กล้องจะไม่มีอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น Wi-Fi Hotspot หรือ Wi-Fi Direct เพื่อปล่อยออกมาให้อุปกรณ์อื่นจับนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นมือถือระบบ Android มันจะให้เรารักษาการเชื่อมต่อเอาไว้ด้วย iPhone ก็ถามเหมือนกันนะครับ เมื่อเราเชื่อม Wi-Fi แล้วอย่าเพิ่งรีบออก ให้รอดูก่อนว่ามันให้รักษาการเชื่อมต่อไหม หรือมันถามย้ำเรื่องการเชื่อมต่อไหม ถ้าเราไม่ย้ำมันจะสลับไปหา Wi-Fi อื่นที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นก็คือ Wi-Fi บ้านนั่นเอง เราทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อต้องเป็น Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ในขั้นตอนการ setup เสร็จแล้วกลับไปที่แอปพลิเคชัน i4 นะครับ พอเราเข้า i4 ไปแล้วเนี่ย ด้านบนมันจะมีให้เรากดเพิ่มกล้องนะครับ เราก็คลิก Add
Please use APP for Wi-Fi configuration.
พอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ กล้องเราจะถูกดึงเข้ามาในระบบของแอปพลิเคชัน i4 หรือแอปพลิเคชันของ vstarcam นะครับ เราจะเห็นกล้องมันเตรียมพร้อมและก็จะออนไลน์นะครับ เมื่อเราเชื่อมกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องมันจะออนไลน์ เราก็แตะเข้าไปดูว่าเราสามารถดูกล้องได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมสามารถดูกล้องได้แล้ว แต่กล้องยังไม่ได้เชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้กล้องมันไปเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ Wi-Fi ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตัว Wi-Fi ที่เราจะให้กล้องเชื่อมต่อนะครับ ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้อง เมื่อเราใส่รหัส Wi-Fi ถูกต้องแล้วยืนยั
Wireless is connecting. Please wait.
นความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว กล้องก็จะรับข้อมูลของ Wi-Fi บ้านเราไปนะครับ เพื่อไปเปลี่ยนระบบของตัวเอง
Wireless connecting success.
นะครับ เปลี่ยนระบบของตัวเองเพื่อปิด Wi-Fi ตัวเองแล้วเอาไปเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านแทนนะครับ ระหว่างนี้เราจะหา Wi-Fi กล้องไม่เจอแล้วล่ะ แต่กล้องมันจะวิ่งไปเชื่อม Wi-Fi บ้านละ เรารออีกสักประมาณครึ่งนาทีถึง1นาทีนะครับ กล้องก็จะพร้อมใช้งาน ทีเนี้ยขั้นตอนเนี้ยถ้าลูกค้าทำค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีขั้นตอนนะครับ ยังไงก็ทำได้นะครับ ไม่เกิน5นาทีเราก็ใช้งานกล้องได้ละนะครับ ตัวแอปนะครับ ตัวแอปมันก็จะดีดเราออกจาก Wi-Fi กล้องเพื่อไปเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านแทนนะครับ แล้วเราก็เตรียมพร้อมสำหรับการควบคุมกล้องแบบ 100% เมื่อกล้องทำงานบน Wi-Fi ของบ้านแล้วนะครับ เราก็สามารถควบคุมกล้องได้แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มสั่งให้กล้องหันนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นกล้องหันแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ากล้องตัวนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ นอกจากหันนะครับ เราก็ก้มเงยได้ นะครับ ตามที่เราควบคุมผ่านมือถือ นะครับ แล้วกล้องตัวนี้ซูมแบบดิจิตอลได้ 5 เท่านะครับ ผมก็ ขยายซูมเป็น 5 เท่าได้นะครับ โอเค อันนี้ทำให้ดูเบื้องต้นเท่านั้น เราจะดูว่ากล้องมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ผมให้มันส่งแสงนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนจุกแดงๆเนี่ย ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินที่มันกระพริบออกมานะครับ อยากให้มีเสียงด้วย ผมปิดระบบนะครับ สั่งให้มันเปิดแสงจากหน้ากล้อง นะครับ ตอนกลางคืนเราอยากเห็นภาพสี เราก็ตั้งตรวจจับความเคลื่อนไหวเอาไว้ ตั้งทำเป็นเวลาเอาไว้นะครับ คือตั้งเป็นเวลาเอาไว้ พอมีการเคลื่อนไหวผ่าน กล้องมันก็จะเปิดไฟอัตโนมัติ พอไม่มีการเคลื่อนไหว กล้องมันก็จะดับไฟ นะครับ ภาพก็จะเป็นอินฟราเรดสีขาวดำเหมือนเดิมนะครับ กรณีนี้ช่วยอะไร กรณีนี้ช่วยให้อายุการทำงานของหลอด LED ของตัวกล้องเนี่ย นานมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนเอาไปแล้วทำตามโฆษณา โอ้ยตอนกลางคืนเป็น full color เลยนะครับ ก็คือกล้องเปิดแสงอยู่ตลอด นั่นแหละมันนำมาซึ่งความเสื่อมของตัวกล้องอย่างเร็ว นะครับ คนที่ใช้กล้องวงจรปิดเขาจะรู้ดีว่า ต่อให้กล้องเป็น full color มากแค่ไหนนะครับ ก็ต้องใช้แสงไฟช่วยนะครับ ดังนั้นบริเวณจุดที่มีความจำเป็นจุดที่สำคัญ เขาจะไม่กังวลเรื่องแสงไฟนะครับ ทุกคนจะพยายามติดกล้องแล้วก็ติดไฟเอาไว้ด้วย นะครับ เพื่อให้กล้องบันทึกเป็นสี เพื่อดูอะไร เพื่อดูสีของตัวเสื้อนะครับ สีของตัวเสื้อนี้ คนที่มาหน้าตาเป็นอย่างไร ทรงผมเป็นยังไง ใส่เสื้อรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าภาพเป็นสีมันจะจำแนกได้ชัดเจนกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเปิดไฟก็ให้เปิดตามการจับความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเราสั่งหัน ผมแตะที่จอกล้องหันไหม นะครับ แตะที่จอกล้องก็จะหันตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะใช้ปุ่ม control หรือจะแตะที่จอนะครับ กล้องก็หันเช่นเดียวกัน นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เราก็ ใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้เลย บริเวณที่สัญญาณ Wi-Fi ส่งถึง เราก็ติดตั้งโดยไม่ต้องใช้สายแลนนะครับ ถ้าเกิดจุดที่สัญญาณ Wi-Fi เราอ่อนทำได้ 2 วิธีคือ 1 ขยายสัญญาณนะครับ 2 เราเดินสายแลนไปที่ตัวกล้องเลยนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำการ set up กล้องให้เข้าสู่ระบบและออนไลน์เรียบร้อยก่อน นะครับ ถึงจะเดินสายแลนไปเสียบได้ นะครับ อันนี้เป็นความจำเป็น ตัวกล้อง Vstarcam ทุกรุ่น ตอนนี้ใช้วิธีการเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเค ตอนนี้รู้กันไปหมดแล้วนะครับ เรื่องของตัวกล้องลักษณะของตัวกล้องนะครับ CS668 ตัวนี้สัญญาณไซเรนนะครับ มีไฟเตือนแดงน้ำเงินอยู่ข้างบนจุกข้างบนมีนะครับ เป็นกล้อง Speed Dome Body เป็นพลาสติก ABS นะครับ ความละเอียดของตัวกล้อง 3 ล้านพิกเซล ระบบอะไรมีให้บ้าง ระบบตรวจจับบุคคลนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว อินฟราเรด แสง LED ตอนกลางคืนนะครับ Wi-Fi 2.4G ใช้งานผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็ใช้สายแลนได้ รองรับ memory ตั้งแต่ 32 จิกจนถึง 256 จิกนะครับ ตัวนี้คุ้มมากเลย ใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ จะดีที่สุด อะแดปเตอร์ที่แถมเป็นอะแดปเตอร์แบบแขวนตอนนี้นะครับ ถ้าในอนาคตทาง Vstarcam มีการปรับปรุงอุปกรณ์มาก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามระบบของมัน สุดท้ายแล้วนะครับ การใช้กล้องวงจรปิดนะครับ ให้ลูกค้าเลือกกล้องวงจรปิดที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ และกล้องวงจรปิดเน้นใช้งานบันทึกวิดีโอเป็นหลักนะครับ เรื่องของการสื่อสารตรวจจับอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องรองทั้งหมด เรื่องหลักคือให้มันบันทึกเหตุการณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ลูกค้าที่สนใจกล้อง IP Camera Vstarcam ทุกรุ่นนะครับ สามารถทักไลน์สอบถามทางร้านมาได้ ขอบคุณครับ